ทุกคนอุกกาบาตเนี่ยได้ตกลงในป่าและบอกเลยว่าในอุกกาบาตเนี่ยมีแร่แปลกๆอยู่ด้วยแร่พวกนี้เนี่ยเอาไว้ craft ของเทพๆแต่เราจะเข้าไปขุดง่ายๆเนี่ยก็คงกระไรอยู่เพราะว่ามันมีปูปีศาจคอยเฝ้าอยู่ของจากอุกกาบาตเนี่ยจะโหดขนาดไหนไปดูกันได้เลยแต่อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์ให้หน่อยนะไหว้ละทุกคนและตอนนี้เนี่ยก็มีอัปเดตใหม่เข้ามานั่นก็คืออุกกาบาตพุ่งชนป่า
โอ้ my god น่ากลัวมาก
น่ากลัวมากจะบอกว่าในอุกกาบาตเนี่ยเหมือนเขาบอกว่าจะมีปีศาจบางตัวเนี่ยเฝ้าอุกกาบาตอยู่แล้วข้างในเนี่ยมีกล่องสมบัติด้วยพวกเรา
โอ้ my god แสดงว่าต้องเป็นสมบัติล้ำค่ามาก
นี่
อา
จริง
จเป็นอาจจะไปหรือเปล่าแต่เราก็ยังไม่รู้ไงวันนี้เราลองมาตามหาอุกกาบาตไหมทุกคน
ได้เลย
ได้เลยพี่แจ๊บ
อย่างแรกเลยก็ต้องเหมือนเดิมตัดไม้ตลอดไปฮะ
ไม้ก่อนเนาะโอเค
เท้ากระต่ายเท้ากระต่ายโอ้ยฉันติดไฟด้วยดูดิขวานฉันติดไฟเมื่อกี้
เฮ้ย
เนี่ยติดง่ายขึ้นเยอะเลยอะ
เลิศอุ๊ย
เออเออ
ทำไมอ่ะ
skill ของไอ้นี่ไง
อ๋อขาดไฟไง
ของคัสใหม่ไงใช่เฮ้ยแต่ปกติมันติดยากเอ้ยติดง่ายมากเลยอะเฮ้ยมันปรับแน่เลยอะมันปรับมันปรับมาใหม่เฮ้ย
โอ้ my god
sky is on fire เฮ้ยบนฟ้าสีแดง
อุ้ยฟ้าสีแดงนี่หรือเปล่า meteor อ่ะ
เฮ้ย
อุ้ยไฟลุก
โอ้ยโน่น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 ทุกคนโน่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 น
ไหน
นู่นไงทางนู้นเนี่ยนู่นไปทางนู้นไปทางนู้นนู่นเนี่ยเมื่อกี้
ไหน โอ้ my god my god my god แสงโอ้
นู่นนู่นโอ้ย
my god โอ้ my god โอ้
โอ้ยฉันหิวด้วยฉันหิวโอ้ my god ฉันหิวมีอะไรให้ฉันกินป่ะเนื้อ
my god โอ้ my god ไปทางนู้นแล้วไปทางนู้นแล้วโอ้
ว้าว
my god ตุ้มมันไปทางลาวา
โอ้ my god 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 โอ้โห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 ทางนู้นน่ะ
โอ้ my god meteor จึงมากจึงมาก
เจ๊ตรงนั้นใกล้บ้านเราใกล้บ้านเรามีใกล้บ้านเรามี
อะไร ไหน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 อ๋อนี่หรอนี่หรอนี่หรอโอ้โหใกล้บ้านเราโอ้
เปล่า
อู้หลายหลุมเลยหลายหลุมเลยหลายหลุมเลย
โห แล้วเราต้องลงไงลงไปเอาอย่างนี้เหรออ๋อลองต้องทุบป่ะเอาขวานทุบ
อะไรอ่ะตกปลาป้ามันถุงๆอ่ะ
ขุดนี่ไงขุดนี่ไงขุดขุดนี่ไงขุด
โอ้
เอาจริงเหรอ
เจ๊มันจะมีหลายบ่อโอ้เออมามามา
โอ้ โอ้
โอเคโอเคโอเค
นี่เจ๊นี่อุ้ยอันนี้บ่อใหญ่เอ๊ะบ่อใหญ่จัง
ไหนไหนไหน
อุ้ยเจ๊
อะไร
แร่หยังแร่หยังเนี่ย
เจ๊แป๊บนึงนะ
อุ้ยแร่ใหม่แร่ใหม่ obsidian ปะลองลอง
เจ๊มันมา
โอ้โอ้โอ้ยโอ้เจ๊
โอเค เดี๋ยวขอจัดการหมาขอจัดการหมาให้จัดการหมาให้จัดการหมาให้สวยสวยสวยหยุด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 
โอเคโอเค
นี่นี่นี่กิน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 
เออ อุ้ยนี่ไงจริง
อุ้ยอะไรอ่ะ แร่ใหม่เหรอ
นี่โอ้นั่นไง obsidian ore นะเอา
โอ้ obsidian
ไปหาปูไปหา
ไปทำไอ้นั่นแน่เลยอะไรเกาะไอ้นะ
เกาะ
กล่องอ่ะ
กล่องใช่เดี๋ยวขอยิงปูหน่อยขอยิงปูว่ายูปูเนื้ออะไร
ไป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 
เนื้อปูอุ้ยอ่ะ กินไปได้เลย
เอ๊ะทำไมสีม่วง
ถ้าฉันลองกินล่ะจะเป็นอะไรจะเกิดอะไรขึ้น
ๆนี่ว่ามันมีพิษ
มันไม่สุกมันยังไม่สุก
เป็นไงบ้าง
<laughs> เฮ้ยพี่แจ๊ด
อะไรอะไร
อะไรอ่ะ
ซื้อกดเอ็มดูดินั่นไงที่ขาของแดงปะ
อ๋อนี่ไงนี่ไงขวาล่างสวยเห็นปะ
ขาของใหม่นั่นไง
เอออ๋อเออที่เป็นทางโอแดงแดง
แดงๆเดี๋ยวไปดูกันตอนเช้าไปดูกันไปไปไป ฉันจะกำลังจะวิ่งไปทางนู้นแล้ว
โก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 
อุ้ย อู้มันเป็นแบบว่า อ๋อมันคือที่คามนะถูกแล้วแต่มันโดนลาวาตกใส่
อ๋อ
อ่าไหนดูสิ
เนี่ยมาดูเราทุกคนเนี่ยมีปูแบบว่าเจ้าถิ่นด้วย
เป็นแท่นคราฟอยู่แล้วแต่ว่า
ใช่อูว่ามันตกใส่ โอ้
โอเค
เนื้อเน่า
คุณเจ๊อุ้ยมาเข้า
เนื้อ อะไรเกิดอะไรขึ้น
ตรงนี้ได้มาเข้าตรงนี้ได้
เขาได้หมดเลย
เฮ้ยใช่ปะ
ตรงนี้ไงเข้าตรงนี้ได้ไงมันเป็นรูวัลเลอร์เลยนบ
เออว่ะ
รูวัลเลอร์เลยนบ
<laughs> เอยเอออ่าโอเค
ปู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 
เอายิงมันยิงมันยิงมัน
อ๋ออ๋อ
เออเฮ้ยประกอบว้าว อุ้ยมันตกมาหมดเลยข้างล่าง
เราเข้าไปได้ไงอะ
โดดโดดโดดเออมันออกมาหล่นลงมาหมด
อ๋อไม่ต้องปีนเลยเหรอ
อ๋อ
เลย
อุ้ยเห็นของครับอะนี่ไง เราสามารถทำไอ้นี่ได้อันนี้คือที่สามารถทำให้ขวานเก่งขึ้นอันนี้ทำให้ชุดเกราะเก่งขึ้นอันนี้คือรองเท้าดีขึ้นเหรอรองเท้าอะไรอ่ะอ๋อ
เออหรือว่าหมายถึงว่าแบบวิ่งเร็วขึ้นหรือเปล่า
มันคือรองเท้าไม่มันคือรองเท้ามันไม่ใช่คิดไงมันไม่ใช่เครื่องมือมันคือรองเท้าใหม่เลยที่เราจะคราฟได้แหละนี่ว่า
อ่า
แล้วอันนี้ล่ะ
อันสุดท้ายเป็นที่สร้างกล่องไงสร้างกล่อง
เป็นกล่องใหม่ โคตรจะเลิศเลยล่ะ
ใช่
เลิศเลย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 นี่เนี่ยมันบอกว่าอะไรนะมันบอกอันแรกคือทุบหินให้แตกจากนั้นก็หลอมลงไปในลาวาที่ร้อนจัดแล้วก็ทำให้เย็นลงในของเหลวที่เย็นก็คือน้
น่าขึ้น อ่า อ่า อะไรล่ะ
เป็นน้ำเหรออ๋อ
ำแหละ ของเหลวที่เย็นก็น่าจะน้ำแหละ
แล้วเราจะเอาน้ำจากไหนล่ะ
ก็ในบ้านเต็มในตรงบ่อปลาไงฉันอยากรู้ว่าเนื้อเน่าเนี่ยไปย่างในบ้านเดี๋ยวเราไปย่างดูสิ
ถ้าบ่อน้ำมันจริง เออ ฟิลนั้นอะ
โอ้ยสวยสวยสวยอยู่เลยสวยสวยสวยเร็วเร็วเร็วสวยสวยสวย
ไหน ไหน โอเคโอเคช่วยอยู่ช่วยอยู่
โอ้เร็วเร็วเร็วโอ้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 ยนี่ตรงนี้ทุกคนตรงนี้ใหญ่มากตรงนี้บ่อใหญ่มากมีหมาให้ยิงไหมนะอยากยิงหมาเอาอาหารจังเลยหนูเจอละตัวหนึ่งแล้วคืออะไรวะแล้วเหมือนอะไรวะเหมือนแบบว่ากำลังก่อสร้างอย่างว่าไอ้เนี่ยเหมือนกลวยไม่ให้รถวิ่งอ่ะฉันอยากได้แบบว่าถุงใหญ่มากตอนนี้
ไปอีก
เออ
อืม
อ้าว
อ๋อ
เอออะ
เจสซี่
แล้วดูท่าตายดูท่าตายดิ อุ้ยหายโอ้ไม่หายได้แล้วได้แล้วได้แล้วได้อ๋อ
อ่ะทำไง
นี่ไง โยนลงอ่ะมันจะแตกนี่นะนี่แช่ดูแช่นะฉันแช่นะให้มันร้อนก่อน
อ่ะ
ร้อนปั๊บร้อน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 ก่อนแป๊บนึงรอก่อนรอก่อนแล้วก็จุ่มน้ำจุ่มน้ำจุ่มน้ำตามนี้จุ่มน้ำนี่จุ่มน้ำน้ำถือว่ามันร้อนแหละ
ไม่เห็นจะร้อนเลย ดำๆเนี่ยเหรอ
จุ่มน้ำจุ่มน้ำโอเคแต่ก็โยน โยน
ลุกขึ้นมา
โยนนี่โยน
โดน ไม่ได้มันไม่ร้อน
มันต้องร้อนสิมันต้องนี่ไง ต้องโยนแรงๆเหรอ สรุปหลังจากอัปเดตเนี่ย obsidian เนี่ยมัน bug ทุกคนมันโดนลาวาแล้วมันไม่ร้อนต้องออกเกมแล้วเข้าใหม่พวกเราเลยออกเกมแล้วเข้าใหม่กัน
ไหวใช่ปะที่บ้าน
ไวๆโอ้ยได้แล้ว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 ทุกคนเราไปขุดแร่กันเร็วได้แล้วได้แล้วตอนแรกอาจจะ bug ต้องออกเข้าใหม่อาจจะเป็นไปได้ พี่เต๋อเก็บแร่นู่นด้วยแถวนี้มีบ่อน้ำป่ะมีนี่ลองดูพี่เต๋อดูนี่ดูนี่
ไหน
โยน โอเค แล้วก็แช่ นี่ไงนี่ร้อนแล้วร้อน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 
อ่าให้มันพึ่งอ่า
เอ
มันพึ่งแก้นี่แหละ
อ มึงแกนี่แหละได้แล้วพี่เต๋อทำมั่งเดี๋ยวพี่เต๋อทำมั่ง
เออ
โยนโยนโยนก่อนโยนขึ้นฟ้าโยนขึ้นฟ้า
เอามาโยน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 
โยนขึ้นฟ้า
เอาโยนขึ้นมาปึ๊บปะ
เออจุ่มน้ำจุ่มน้ำแบบว่าไม่ต้องปล่อยเอามาจุ่มไปเลย
โอเค
ลงดิ เอาทำอะไรเนี่ยเร็วดิ เออไปจุ่มน้ำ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 
ไม่ โอเค เออตุ่ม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 น้ำจุ่ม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 น้ำ
วิ่งเร็ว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  ฟู
โอ้ my god ได้แล้วพี่แจ๊ค
เอ้ยแล้วแหละทุกคนมาแล้วทุกคนมาแล้วทุกคนมาแล้วอะไรเนื้อเต็ม <laughs> ออกไปนี่ละกัน obsidian 3เป็นกล่องเลยกัน
นี่เอ้ยอะไรเหรอ
อันนั้นหนึ่งอันโอเคครบแล้วเป้ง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 
โอเคโอเคไหนดูกล่องดูกล่องดู
เออ
เป้ง
กล่องดูกล่องดูกล่องดูกล่อง กล่องเป็นไงอะ
โอ้ my god
กล่องรถไหมโอ้ my god blueprint
อ๋อเป็นบูปินนี่นะอ๋อเนี่ยนี่
เดี๋ยวเราจะไปสร้างที่บ้านโอเคโอเค
ต่อไปเอาเป็นรองเท้าไหมพี่เต๋อก่อนให้หน่อย
รองเท้าบูทบูทบูทนะ
อึ๊บ อุ้ยมืดแล้วว่ะ
โอเคหนึ่งแล้วก็ใส่ 10เม็ดแดง
อะไรสิบอะไรสิบ สิบเม็ดแดงโอเค
3 7 8 9 10เรียบร้อย
เอายัง เออ ดูรองเท้าดิ
รองเท้าบูท speed boost อุ้ยโดดกีติดไฟกีติดไฟแน่นอน
อุ้ยตื่นเต้นอ่ะ อู้
โอ้ย
god
เอาซีลองใส่ซีเป็นไงบ้าง
เฮ้ย ทำอะไรได้อ่ะ
วิ่งในลาวาซิเจ็บไหม
หรอ
ดูอ้วนขึ้นอ่ะ
อู้ ดูวันขึ้น
<chuckles>
ไปกลับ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 ทุกคนมารีวิวนี่กันเร็วมานี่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 
บอกว่า
โอ้ my god
ไหน กล่องใหม่
เฮ้ย โอ้
โอ้ my god
my god โอ้ my god กล่องให่ม่เปิดนะเปิดนะขอเปิดนะ
กล่องใหม โอเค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 
อันชี้
โอ้ยังไงอะ
กล่องใหม่แบบรส
โอ
เฮ้ย้
ย
อะไรอ่ะ
ได้อะไร
เฮ้ย
คอเทพเจ้าทอ
เราเปิดได้ต่อป่ะเฮ้ย เราเปิดได้อีกนี่ไง
โอ้ย
เปิดได้เหรอทุกคนเปิดได้เหรอ
ฉันเปิดได้เหมือนกัน
สวย
เอาเปิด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 ดูได้อะไรดูดิได้อะไรเปิด
เออ
โอ้ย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 ฉันเปิดฉันเปิดฉันเปิด
ดิ ได้ได้อะไร
ฉันทอโอ้ยได้เหมือนกันเนาะ
อุ้ยได้ความเหมือนกัน
ทอนห้าเจ็ดทอง
อุ้ยเขาทำอะไรได้อ่ะ
เฮ้ย
เอาไว้ทุบไอ้นั่นไงเอาไว้ทุบได้ไอ้นั่นหรือเปล่า
ทุบอะไรทุบลาวาเหรอ
ไม่ใช่เอาไว้ทุบแบบแร่ไงหรือเปล่า
เราใช้ขวานได้นะรู้ยัง
หรอแต่แรกหมดแล้วนะเออแต่
อุ้ย
แรกหมดแล้วนะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ ฉันทุบแล้วหลอดไอ้รองเท้าฉันขึ้นน่ะเดี๋ยวนะฉันขอลองเปลี่ยนก่อนว่ามันเกี่ยวไหมเผื่ออันนี้ลองนี่แป๊บ
มินาเมะเหรอ
อ๋อต้องใช้คอนคู่กับไอ้นี่รองเท้า
นี่
เนี่ยขึ้นเนี่ยกระต่ายเต็มเลย
ในลาวาหรือเปล่า
เดี๋ยวลองดูแป๊บกระต่ายเต็มเลยเนี่ย เก็บวิญญาณแป๊บมันค้อนวิญญาณอะ ค้อนเก็บวิญญาณ
อ๋อ
เดี๋ยวนะฉันยังไม่เต็มนะฉันลองลุยลาวาบ้างนะ
อ๋อฉันก็มี
ว้าวร้อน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 
เก็บวิญญาณ
รอรอ
ร้อนร้อนไม่ใช่ไม่ใช่โอเคนี่เอานี้ก่อนนี้ก่อน
โอ้ โอ้
อุ้ยเต็มแล้วเต็มแล้วว้าว
ไม่ถูกหรอ
อ๋อเก็บ damage เก็บ damage
ตีหมามันจะตีต้องตีสองทีอ่ะ
สองที
โอ้
อุ้ยทุกคนใช้
ต้องยิงก่อน
อุ้ย อ๋อมันจะระเบิดออกมาเองเลยเหรอเมื่อกี้เอาใหม่ดิ
โอ้เจ็บว่ะ
วุ่นวายอยู่นะเนี่ยเอาดีๆคือมันเหมือนมันเก็บไม่ได้เว้ยเมื่อกี้ฉันพยายามเก็บอยู่ใช่ไหมแบบพอเต็มหลอดแล้วอะฉันไม่ใช้แต่มันไม่ได้มันต้องแบบไปตุ้มตรงนู้นนะ
ทีเดียว คือมันระเบิดออกมาเองเลยเหรอแบบไม่ต้องแบบ
ใช่ใช่ แล้วมันโอ้โหมันใช้ยากเลยเนี่ยเอาดีๆของหล่อนมีหลอดปะมีหลอดปะ
เกือบเต็มแต่ยังไม่เต็ม
มีหลอดข้างบนข้างบนมีปะข้างบน
แล้วลง ข้างบนหลอดหายเป็นรูปรองเท้าปะ
ไม่เป็นรูปรองเท้า
ไม่เป็นสีเหลืองๆอ่ะเหลืองๆน้ำตาลอ่ะ
เราใช้เป็นรูปรองเท้าฉันทำอะไรได้เอารองเท้าฉันอะงั้นแปลว่าหลอดฉันมันทับกับหลอดรองเท้าแน่เลยแต่ว่ารองเท้าทำอะไรได้อะ
ไม่แต่ว่าฉันเราถามว่าฉันว่ามันไม่เหมือนกันมันต้องใช้มันต้องไม่เหมือนกันเออ
อืม
อ๋อ
อ๋อโดน damage อ๋อพี่เสือโดน damage ดิโดน damage ดิไอหลอดขึ้นแล้วโดน damage
ไม่ขึ้น
อ๋อรองเท้าคือโดน damage มันจะขึ้นโอเค เอาดีป่ะงั้นก็แบบเล่นยากอยู่นะมาเดี๋ยวเรามา test พลังของค้อนกินวิญญาณไม่สิค้อนดูดซับ damage เราแกโดนแน่
ขวาขวาอีกตัวหนึ่งขวาอีกตัวหนึ่งเออ
มา
โอเคโอเค
พลังระเบิด
อ้าว
เอาดีป่ะอาชีพเนี้ยเอ้ยเอาดีป่ะไออาวุธเนี้ยมันเหมาะกับเกาะดีๆแล้วก็เหมาะกับอาชีพที่มันแบบตีแรงๆอ่ะอันเนี้ยโดนลูกตุ้มแล้วขิดอ่ะไปลองกับตัวกากๆหน่อยไหมเช่นหมาไหมเอาหมาก็ได้ป่ะดูนะพี่เต๋อดูพี่เต๋อดูนะ
เลิศใช่ ถูก โอเค ค้อนพลังสายฟ้าโป้
เอ้ยเจ็บที่หายเลยกูเล่นทำไมเนี่ย
ระเบิดตูม ตีตีตีทีนึงทีเดียวทีเดียวค่ะที
ไอ้เทีย ยิงแม่งเลย
เออ ว้าย
เอาดีว่าส่วนตัวมองว่าอันเนี้ยอย่าไปหวังพลังมันเลยเอาแค่แบบ damage มันก็พอ
อา damage ความแรงของค้อน
พลังคือโบนัสและกันที่แบบว่ามาแล้วแบบว่ามันได้อะไรเงี้ยเดี๋ยวจะมา
ถูก
test skill ของรองเท้า obsidian นะคะทุกคนมันก็ไม่มีอะไรเลยแค่มันกัดแล้วมันจะซึมซับ damage กัดสิเห็นไหมมันจะค่อยๆขึ้น โอ้ไม่ไหวต้องตีต้องตีต้องตีอ่ะลุมกัดหน่อยลุมกัดหน่อยลุมกัดหน่อย เต็มแล้วเต็มแล้วเต็มแล้วมันจะระเบิดเองเลยเห็นไหมล่ะทุกคนจะอยู่ตรงโต๊ะ craft นะจะครับไอเนี่ยของอัปเกรดชุดเอาเป็น ขวานเหรอมันบอกอัปเกรดขวานให้ดีขึ้นเหรอเนี่ยดูดิ
เออลองอัปเกรดสิว่ามันอัปเกรดได้ไหมไฟขวานที่เราถืออยู่เนี่ย
หิวว่ามีอะไรให้กินปะ
หนึ่ง มี
อ๋อ
เนี่ยเป่งเป่งแล้วเป่ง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 แล้วเป่งแล้ว อู้ อ๋อ โอ้ย
โอ้ my god สีทองขวานทอง
โอ้ my god มัน
ขวานทองคำ
ขวานเงินขวานทอง
ครับได้ปะครับได้ปะครับได้ปะครับได้ออก cooldown อ๋อ มัน cooldown
หรือมันเลือกไม่ได้หรอ
คืองี้แปลว่า
อ๋อมันเป็น X มันเป็น X มันเป็นอัปเกรด X
ใช่ใช่มันเป็นใช่ อันเดิมคือตีห้าใช่ปะ1 2 3 4อ๋อลดมาเหลือ1ลดมาจาก5เหลือ4ลดมา1โอ้ตลก1 2 3 4โอเค งั้นแปลว่าขวานใหญ่นบอ่ะไอขวานแดงน่าจะลดอยู่ต่อไปเอาเป็นอัปเกรดชุดละกัน อุ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วอุ้ยเฮ้ยน่ารักมากอ่ะคือตอนที่ฉันใส่ในชุดสีขาวในอัปเดตปาร์ตี้เพดานมันจะเป็นหนามๆใช่ปะ
อ่ะ
แต่พอเป็นชุดสีน้ำตาลนะดูดิกูเหมือนหมีมากตอนเนี้ยนบดูพี่เหมือนหมีปะ
นี่
เหมือนหมี
หมีเด็กอ่ะ
หมีเด็กอ่ะ
เออ
มันชื่ออะไรนะคุ
เออ
มงคุอะไรนะเออนั่นแหละนี่หมี
เออชุดหมีเวอร์
เหมือนหมีเลยอ่ะ อัพสิ อัปเกรดขวานอัปเกรดขวานเดี๋ยวนี้ อุ้ย
ปิ้งอ๋อ
อู้มันไงฟ้าผ่าด้วยแปลว่าของดี
โอ้ my god
นบเดี๋ยวเรามาเฉาะต้นไม้ปกติมัน35 ครั้งใช่ปะมา test กันปกติแล้วมันตัดต้นใหญ่35 ครั้งอ่ะเริ่ม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 30 31 32 33 3เอาลดมา2
เลิศได้ละ
สรุปอัปเดตนี้นะคะทุกคนก็คือจะมีอุกกาบาตตกนะคะเป็นอีเวนต์อุกกาบาตอุกกาบาตเนี่ยก็จะมีแร่ตกมาด้วยนะทุกคนเราสามารถที่จะเอาขวานเราไปหาแร่มาเพื่อไป craft ของต่างๆได้เหมือนที่เรา craft ให้ดูนะคะทุกคนและบอกเลยว่าของครั้งนี้จะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเลิศเท่าไหร่มันแปลกๆแต่มันว้าวตอนอุกกาบาตตกนะคะทุกคนแล้วก็ไม่รู้ว่าถ้าคลิปนี้ปล่อยพรุ่งนี้ก็คือวันต่อมาเลยเนี่ยมันยัง bug อยู่ไหมถ้าใคร bug เราก็เอาแร่ไปแช่ลาวาไม่ได้ต้องออกเข้าใหม่ดูนะคะทุกคนลองรีเซิร์ฟดูนะวันนี้พวกเราไปแล้วทุกคนเจอกันใหม่ครั้งหน้านะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บายเย้